กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับเกม LINE Rangers นะครับ ช่องวันฟ้าใสนะครับผมก็เมื่อสักครู่นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับผมซึ่ง ก็สุ่มกาชาไปนะครับจาก เก้าสิบหก รูบี้นะครับอ่าจะเก้าสิบหก ตั๋วนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณประมาณนะครับผมรอสักครู่นะครับก็มันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม อ่าก็เหลือ สี่สิบหก ตั๋วนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะผมก็คืออยู่ในช่วงที่ว่าผมกำลังหาตัวจุติมาทำคลิปนะครับผมซึ่งก็ เผลอลบคลิป ที่ทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแย่มากๆเลยนะผมแต่ว่าก็ได้ตัวมาแล้วนะครับจาก เก้าสิบหก รูบี้ อ่าจาก เก้าสิบหก ตัวนะผมเหลือ สี่สิบหก ตัวนะครับใช้ไป ห้าสิบ ตัวนั่นเองครับผม ก็จะมาทำต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะผมที่แบบว่าหายไปแล้วนะครับก็ใช่เนาะมันเนาะก็เดี๋ยวผมมาทำให้ดูกันต่อเลยนะครับว่า หลังจากที่ผมไปหาตัวจุติมาแล้วนะครับก็ จะมาทำตัวเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม ตัวจุติก็มีดังนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับผม ตัวนี้นะครับก็อาจจะออกช้าหน่อยนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับเพราะว่า ตัวนี้เมื่อแปลงร่างเป็น ร่างไฮเปอร์แล้วนะครับผมมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณนะครับผมก็ประมาณไหนก็ไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูข้อมูลพร้อมกันเลยนะครับ อ้อก่อนอื่นครับผมก็เข้าไป เอาตัว Ranger ไปแลกกันก่อนนะครับผม อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอันต้าไปแลกกันก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย จะเล่นลำบากนะครับ ถ้าไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมใช้ตัวค่อนข้างเยอะนะครับ อ๋อจริงๆวันนี้มันก็เป็นวันวันอาทิตย์แล้วนะครับผมซึ่งก็วันอาทิตย์หรือเปล่าเนาะก็น่าจะใช่นะครับ อ๋อวันนี้เข้าวันจันทร์แล้วนะครับผมซึ่งก็หลังเที่ยงคืนมาเป็นวันจันทร์แล้วนะก็ จะหาตัวอัพค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลพร้อมกันเลยนะครับผม แซลลี่กระต่ายนาฬิกาปู่นะครับก็เป็น Ranger ธาตุมืดนะครับผมสายพลังนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม อันนี้คือร่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะครับก็ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผม มาดูรายละเอียดดังนี้นะครับ พลังโจมตีกายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผม พลังชีวิตอยู่ที่ สี่ล้านนะครับ สี่ล้านเก้า ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับผม ความเร็วในการโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะโจมตี แปดสิบแปด ก็ถือว่าระยะใกล้พอสมควรเลยนะครับ แรงโจมตี critical หนึ่งร้อย อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำของทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown นะครับ ทั้งหมด สิบสาม วินาทีนั่นเองนะครับผม ก็จะเทียบเท่ากับตัว <coughs> ปกตินะครับ ที่เป็นแบบว่าตัวของ hyper นะครับ ก็ ถ้า ครบ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หกจุดห้า วินาทีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะครับ ไปต่อกันเลยครับผม จะสายแล้วนะครับ แซลลี่กระต่าย ที่สายเสมอนะผมใช้นาฬิกาพกพา สร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรูดังนี้นะครับ ก็คือ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา หก วินาที ทำให้ศัตรูชะงักเป็นเวลา หก วินาที ก็ถือว่าดีกว่าตัว สุดบาสุโกโยมินะครับผม บาสุโกโยมิเนี่ยเขาจะใช้ได้อยู่แค่ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ตัวนี้ หก วินาที สร้างความเสียหาย แก่ศัตรูนะผม สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเดินมาเสร็จปุ๊บนะผม skill แรกที่ออกก็คือชะงักศัตรูทันทีนะครับ แล้วก็ตัดฮิวเลือดทันทีนะครับผม skill แรกนี้นะครับ จะมีระยะจุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ จุดนะครับ ความเป็นไปได้ว่าจะใช้ skill นี้แล้วติดนะครับผมก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับผม skill ที่สองนะครับ ก็แมรี่แอนนะครับผม รีบเอาถุงมือกับพัดมา ถุงมือหนังกับพัดมาเร็วนะครับผม เวียงล่มสร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกดังนี้นะครับผม สร้าง barrier ในพื้นที่ ห้า วินาทีเรียกได้ว่าเป็นอมตะเลยนะครับผม เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ ก็โอ้โหถือว่าช่วยเพื่อนในทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาที สำหรับ skill นี้นะครับ จะ buff กินระยะช่วยเพื่อนอยู่ที่ สี่ร้อย จุดนั่นเองนะครับผม เปอร์เซ็นต์ที่ติด skill นี้กับเพื่อนๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน cooldown เก้า วินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะมีดีตรงที่ว่าต่อต้านการคือการเปลี่ยนสภาพนะครับผม ไม่ว่าจะเจอตัว เจมมืดเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทีมฝั่งผมนะครับ แปลงร่างเป็น ตัว ตัว พระพุทธรูปได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะขาดไม่ได้สำหรับทีมเลยนะครับ เนื่องจากว่าจะไม่โดนแปรสภาพนั่นเองนะครับผม ส่วนส่วน skill นี้นะครับก็จะขัดขวางการสร้าง Ranger นะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ฝั่งศัตรูหรือฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ออกตัว Ranger ได้ช้าลงไปเรื่อยๆตามจำนวนตัวที่ออกมานะครับผมก็คือจะทำให้ศัตรูออกช้ามากจนถึงออกไม่ได้เลยนะครับผมดีกว่าการตัดแร่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าตัดแร่เนี่ย แต่ว่าถ้าตัวนี้ ออกมาใช้ก่อนนะผมการที่ศัตรูจะออกมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างช้าไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะได้ตัดแร่เราก็โดนเราตัด cooldown ออกไปก่อนแล้วนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับผม ก็ถือว่า เก้า วินาทีนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมสำหรับการที่แบบว่าช่วยเพื่อนได้นะครับ ไปกันต่อเลยครับผม อ่าไปลอง test ตัวอ้อก่อนที่จะไป test ตัวนะผมขออนุญาตนิดนึงนะครับก็ใส่เกียร์ให้เขาก่อนเนาะ เมื่อสักครู่ผมลืมไปนะครับผมก็คือ มัวแต่ไปเอาอาวุธมาให้เขานะครับแต่แต่ว่าลืมนะครับผมว่าจะใส่ยังไงนะครับ อ่าไปกันต่อเลยครับผม ก็มาหาชุดกันก่อนนะครับโอ้อันนี้ติดนะครับผมก็ ใส่ประมาณนี้ไปก่อนเนาะ อยู่ประมาณยี่สิบสามล้านนะครับก็ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกียร์อีกรอบนึงนะครับผมแต่ว่าอาหาเกียร์แนวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะจริงๆแล้วนะผมผมจะใส่เกียร์นี้ให้เขานะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอานะครับผม อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผม ก็เอาตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปที่ทีมกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตเข้าทีมสักครู่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปจัดตัวใหม่กันนะครับ อ่าผมเล่นทีมที่ห้าอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะครับผมมา เปลี่ยนนะครับเป็นตัวนี้แทน ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เกียร์เท่าไหร่นะผม ขออนุญาตใส่เกียร์สักครู่นะครับ จริงๆก็คิดอยู่นะครับผมว่าจะใส่เกียร์แบบนี้ดีไหมนะครับผมเพราะว่ามันก็ลดแร่ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูกันก่อนครับผม ขออนุญาตหานิดนึงนะครับว่ามันมีใส่อื่นอีกไหมหนอ เพราะว่ากำลังหาอยู่นะครับว่ามันมี เกียร์ที่ใส่แล้วสามารถที่จะแบบว่าทำให้ ออกได้ดีไหมนะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็กำลังคิดอยู่นะครับผมว่าจะเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์นี้ดีไหมครับก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับผมเผื่อบางทีจะหาเจอนะครับก็ไปกันก่อนเลยครับผม อันนี้จะค่อนข้างงงๆนิดนึงนะครับผมก็ขออนุญาต หรือว่าขอโทษเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงๆได้นะผม อ่าตอนนี้ใส่ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมจะมาให้เซตให้ดูอีกทีนะกันนะครับผม ก็คืออันแรกนะครับก็จะเป็นค้อนนะครับผม อันที่สองเป็นรองเท้าเพิ่มความเร็ว ห้าสิบสี่ ลดแร่ สามสิบหก นะครับผม แล้วก็ต้าน เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลดแร่นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอเวลาทักษะนะครับผม ลดลงไป สี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการหลบ skill อ่า มาดูกันเต็มๆนะครับ ว่าจะบวกแล้วได้เท่าไหร่ อ่า ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ความเร็วบวกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ หลบเพิ่มเป็น ห้าสิบ นะครับผม ต้านเป็น ร้อยหนึ่งนะครับผม อันนี้พาไป test ตัวกันแล้วนะครับ ส่วนเวลารอ Ranger นะผม หรือว่าเรียกว่า cooldown Ranger นะผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้พามาเล่นที่ สามเก้าห้า แล้วกันนะครับผม อ่า มาดูกันเลยครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะเอาคูณสองออกนะครับผม อ่า วิ่งมาอย่างไวเลยนะครับ อ่า โล่หมุนนะครับผม หูวิ่งอย่างไวเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม แร่ใช้น้อยด้วยนะครับ อือหือ วิ่งอย่างไวครับผม สุดๆเลยอ่ะ อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยนะครับผมว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่บัฟหน้าป้อมนั่นเองนะครับ อืม มันจะค่อนข้างวิ่งช้าๆนิดนึงนะครับผมในช่วงแรกนะครับ แล้วก็พอบัฟปุ๊บมันก็จะวิ่งแปลกๆนะครับผม อ่าลองดูกันครับ อ่าวิ่ง นิดนึงนะครับผม อ่า วิ่งแล้วนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่า อันนี้อาจจะไม่ได้ acting สูงนะผม เนื่องจากว่าระคายคอนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะได้ไม่ดีพอนะครับผม คลิปนี้ถ้าเสียงไม่ดียังไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่า เสมหะเต็มคอนั่นเองครับผม อ่ะไปต่อกันเลยนะครับสำหรับ พี วี พี อันนี้ พี วี พี นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะเล่นรอดหรือเปล่านะครับ หาทีมที่พอตัวเองรอดนะครับผมก็คือทีมพวก แนวแนวนี้นะครับ แต่ว่าขอไม่เอาสายบินนะผมเนื่องจากว่าสายบินผมไม่มีตัวการสายบินนั่นเองนะครับ อ่าลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าทีมนี้ผมก็มีตัวที่คอยช่วยอยู่บ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาตัวที่มาช่วยทีมกันแบบมันๆนะครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าขอตีทีมไทยทุกทีมเลยนะครับ ทันทีที่ขึ้นมาสามผมจะเลิกตีคนไทยทุกคนนะครับ บอกไว้เลย อันนี้ผมรักษาคำพูดเสมอนะครับ ไปกันเลยครับผม อ่า อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เมื่อสักครู่ลืมเปลี่ยนนิดนึงนะครับผม อันนี้ต้องเอาออกนะครับ แล้วก็เอาตัวของ ธาตุมืดหรือว่าธาตุแสงไม่แน่ใจนะผมใส่เข้าไปแทนนะครับ เพราะว่า ตัวเซซึนะเนี่ยใช้สองตัวไม่ได้นะครับ ก็เอาออกนั่นเองครับผม เอาเกียร์ของเขาออกมาหมดแล้วนะครับ ยังเอาตัวเข้าไปเล่นอีกดูท่าทางจะไม่รอดนะครับ ไปกันเลยครับผม ไปกันเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงผมเองเนี่ยไม่มั่นใจนะครับ เนื่องจากทีมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างจะเก่งใช้ได้เลยนะครับผม โอ้โห ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรเลยครับผม อ่าดูได้นะครับ ผมสู้แทบไม่ได้แล้ว ผมหายเกลี้ยงเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าความสามารถยังไม่ดีพอหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็มาวัดแล้วนะครับที่ ความสามารถที่เหลือนะครับผม ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า skill เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับผมเรื่องจากเกียร์เนี่ย ของผมเทียบเขาไม่ค่อยได้นะครับ บอกกันได้คำเดียวครับผมว่าสู้ไม่ได้เลยนะ อันนี้เรียกว่าแพ้ลุยเลยนะครับผม ก็คือถ้าเสียงหายไปเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเลื่อนจากเล่นบนโต๊ะมาเล่นข้างล่างแทนนะครับผม โอ้โห ผมสู้กับทองสองอยู่นะครับผม มาดูสาเหตุที่แพ้กันนะครับ เกียร์ของเขามีแค่จระเข้ตัวเดียวนะครับผมที่แบบว่าเป็น มีจระเข้มีโทวะนะครับที่เป็นเกียร์เจ๋งๆนะ ที่เหลือเนี่ยก็จะมีตัวเจสสิก้านะผมที่เกียร์แน่นๆนะครับ แล้วก็บาวไฟนั่นเองนะครับผม หลักๆคือตัวของเขา max ไปแล้วนะครับ สี่ตัว ห้าตัวนะครับผม แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอาไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ ไปหาทีมที่พอจะชนะได้ก่อนนะครับผม ก็คือถ้าเอาเอาทีมที่แบบว่าตัวเองชนะไม่ได้ไปไปไปโชว์เนี่ยครับผมเขาเรียกว่าขายหน้านะครับ อันนี้ผมก็บอกตรงเลยนะว่า พยายามหาทีมที่พอสู้ได้นะครับ เพราะว่าเกียร์ของผมเนี่ยไม่เจ๋งเลยนะครับ เรียกได้ว่าเกียร์กากสุดๆครับผม เกียร์เจ๋งๆมีแค่ สองสาม ชิ้นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ย เกียร์หกดาวหมดเลย เอ่อคนไทยคนนี้นี่ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับ หมุนออกไปสามรอบแล้วยังเจอได้อีกนี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ชิบะคุงนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเล่นบนโต๊ะหรือเปล่านะครับ ก็จะเล่นค่อนข้างยาก กดตัวค่อนข้างยากครับผม ตอนนี้มาเล่นข้างล่างนะผมก็คือเล่นตรงหน้าขานะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเก่งหรือเปล่านะ จากเท่าที่สังเกตดูนะผม ไม่ว่าตัวไหนนะครับ ที่เป็นฝั่งตรงข้ามนะ จะเก่งกว่าผมทุกตัวนะครับ สังเกตหลายครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไหน อันนี้นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสภาพนะผมเปลี่ยนเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ อันนี้งงครับผมไม่ได้ช่วยเปลี่ยนสภาพแต่ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกียร์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เท่าที่ดูครับผม ตัวรีวายเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ อื้อหือ เหมือนทีมผมดูกระจอกไปเลยนะครับผมก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอ้โห แร่แทบไม่ได้โดนตัดมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าความสามารถเนี่ยสู้อะไรไม่ได้เลยนะครับ อือหือ เกินจะบรรยายครับผมก็คืออธิบายไม่ได้เลยนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไปพบสาเหตุกันนะครับว่าขนาดใส่เกียร์ดีขนาดนี้แล้วนะครับผมก็คือดีที่สุดของผมแล้วนะทำไมถึงแพ้นะครับ อ๋อ ตัวบาวไฟนะครับผมใส่ เกียร์แน่นปักเลยนะครับ แม็กด้วยแปดสิบเจ็ดล้านอ่ะไม่แปลกแล้วนะครับผม เกียร์ครบเครื่องขนาดนี้ชนะก็แปลกนะครับ <coughs> มาดูทีมของผมนิดนึงครับผมก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ก็มาดูกันเลย มาดูกันนะครับว่าที่โหดที่สุดของทีมผมเนี่ย ค่าเลือดเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ่า สี่สิบหก นะครับผม สี่สิบสอง นะครับ อันนี้ไม่แม็กนะครับผม ยังไม่แม็กนะ อ่า ตัวนี้ขนาดแม็กแล้วนะครับ อ่ะ ผมเอาเกียร์ออกไปเหรอครับ อันนี้งงนะครับผม น่าจะใส่เกียร์ผิดนะ ถึงว่าสิครับว่าเกียร์ไม่ออกเลยนะครับผม งงนะครับ เมื่อสักครู่ผมนึกว่าผมใส่เกียร์ไปแล้วนะครับผม อ่า ใส่เกียร์ใหม่นะครับผม ก็ช่างมันแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เพิ่งแพ้ไปนั่นเองครับผม ก็ช่างมันนะครับ ถึงได้ว่าสิครับว่าทำไมไม่ออก skill พายุหมุนเลยนะครับผม ก็ช่างมันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Ranger รอบนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็ถามมาได้เลยนะครับผม ไม่มีกั๊กนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า อ้อ ลืมบอกไปนะผมว่าคลิปเนี้ยตอนเริ่มต้นนะผม สุ่มตัว Ranger ไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เจ๊งไปเรียบร้อยนะผม ก็คือเผลอลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับผม ไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ